ครับสวัสดีครับผมวิรัตปิ่นทองนะครับวันนี้มาอยู่แปลงนาของพี่นุชนะครับที่หมู่ 13 ตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้มาดูแปลงนานะครับ ข้าวหว่านได้ 15 วันนะครับขึ้นน้ำได้ 2 วันแล้วอายุข้าว 15 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะครับนี่ครับข้าวของพี่นุชนะครับทุกทีพื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีแต่หญ้านะครับนี่ได้เอาตัวเทนเดอร์ของเราไปหมักนะครับ ข้าวไม่เคยขึ้นครับกลับมาขึ้นนะครับแล้วก็หญ้าหายไปเลยครับตอนนี้15 วันนี่พื้นที่ดินสะอาดเลยนะครับนี่ครับ ไม่มีหญ้าขึ้นมาให้เห็นเลย ปกตินะครับทุกรุ่นตรงนี้จะข้าวจะไม่ขึ้นเลย ข้าวไม่ขึ้นเลยขึ้นมาตายต้นนะครับ จะขึ้นมาแต่หญ้านะครับนี่ รุ่นนี้ขึ้นหมดเลยขึ้นหนาด้วยครับ เนี่ยขึ้นหมดเลยครับขึ้นเต็มพื้นที่หมดเลย นี่ครับสองฝั่งเลย เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่นะครับ ดินสะอาดครับหญ้าน้อยลง เยอะมากเลยครับเยอะ หญ้าปกติที่ขึ้นพอข้าวเลยเมื่อรุ่นที่แล้วที่ผมถ่ายให้ดูว่าหญ้ากับข้าวขึ้นพอกันเลย เดี๋ยวอีกสองวันนะครับ จะเอาตัวใบหยกของเราจะมาใส่เอามาใส่เดี๋ยวดูรอติดตามนะครับว่า วันข้างหน้า พื้นที่แห่งนี้จะแก้ได้ขนาดไหนนะครับพื้นที่ที่เคยดินเสียข้าวออกมาเป็นหัวงอก เป็นเชื้อราแล้วก็ปัญหาเรื่องหญ้านะครับดูว่าตัวเทนเดอร์และใบหยกของเราจะแก้ปัญหาได้ขนาดไหนนะครับฝากติดตามนะครับ ครับสวัสดีครับ